นี่นะครับเซนไดมาเล่นเดินเล่นที่สวนทวีชน
ของพ่อเป็นเบอร์ของพ่อเป็นเบอร์
เซนไดแวะตรงจุดเขาวงกตนะครับ แล้วตรงจุดเขาวงกต นี่ครับที่เขาวงกตเป็นรั้วเขียวๆนี่ เซนไดดูสิเซนไดจะหลงเปล่า จะหลงหรือเปล่านะ
เขา
ดูสิ มีสมาชิกมาเล่นด้วยเพียบเลย จะเจอทางออกไหมเซนได โอ้เป็นเขาวงกต ตอนนี้มันลุ้นกันว่าเซนไดจะหาทางออกเจอไหม จะเจอหรือเปล่า เซนไดอยู่ไหนเนี่ย เซนไดเจอไหม เจอหรือเปล่า จะเจอไหมเนี่ยเดินตามเอ้าไม่เจอเหรอเจอเปล่า จะเจอไหม ไม่เจอเหรอ เอาละครับออกทางไหนแล้วทีเนี้ยออกถูกหรือเปล่า จะไปทางไหนดี ผู้นำทางจะได้ 100% หรือเปล่า จะเจอทางออกไหมเนี่ย ดูนะครับจะเจอเส้นได้ไหมครับ ตอนนี้เราหากันไม่เจอนะครับ อยู่ไหนนะ ไหนสิทำไมเส้นใดเดินเป็นวงกลมมาเนี่ย ตรงนี้อ่ะ ผู้นำทางนะครับไกด์ตัวน้อยครับ เอาละจะ 100% ไหม จะเจอทางออกไหมทางออกเราอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวตามดูสิ เอ๊มองทางดูสิ เอ๊ต้องใช้เข็มทิศนำทางหรือเปล่านะ
ตาตัวอุ้ย
อ้าวตรวจดูสิ
ตาตัวประตู
ดูสิปุ๊บหาเจอไหมครับ หาเจอไหมเสร็จไหน
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ตรงไหนนะ โอเคในซอยแล้วเลี้ยวขวาไปได้ครับ ดูแล้วครับใช้แว่นตาพิเศษนะครับจะออกไปนะครับเดี๋ยวดูครับ เดี๋ยวไปดูครับ
ซ้ายซ้ายแล้วขวา
ซ้ายครับลูก
ขวา
ต้องขวาไปทางนี้อ่ะ
ขวาทางไหน
เนี่ยซ้ายนี่ก็ได้ซ้ายซ้ายซ้ายเอาซ้าย
ขวา
ขวาก็กลับที่เดิมเนี่ย
ขวาเหรอ
นี่ขวา นี่ขวากลับที่เดิมนะถ้าซ้ายออกทางนี้นี่ทางออกทางนี้ นะ
ใช่การไปหรือเปล่าเนี่ย
เจอพี่เขาแล้ว ใช่ไหมไปนี้ไหม
ไปตรงไหนเนี่ยอ๋อนี่ไงแล้ว
มีสมาชิกมาเล่นด้วยเซนไดก็งงอยู่ ยืนงง ในดงเขาวงกก
ทางเข้าวงเดิม
อ่ะ ไปทางนี้เหรอ เอาไปดูสิอ่ะดูสิเขาบอกว่าทางออกอยู่ทางนี้ใช่หรือเปล่าลองไปดูสิ มันจะเจอไหม จะเจอทางออกไหม เอาทางซ้ายนะครับ ทางซ้าย เจอทางออกไหมไปดูสิ เข้าไปแล้วจะเจอทางออกไหมครับ ใช่ไหม เจอเปล่า เย้เห็นได้ เจอแล้ว เจอแล้วครับเจอทางออกแล้วครับ มีพี่ๆนำทางมาด้วยนะครับ ป้า ครับในที่สุดเซนไดก็หาทางออกเจอนะครับ เจอไหมครับทางออก
เจอครับ
เจอนำทางนะครับใครเป็นคนนำทาง
เส้นใด
เซนไดใช่ไหมครับเย่หน่อย เย่ โดนอะไรกัดเปล่าไม่โดนใช่ไหม
มาทางนี้เองครับ
ไปทางไหนครับทางนี้เหรอครับ
มาทางนี้เอง
ทางนี้ออกทางนี้นะครับทางออกทางนี้นะครับ เซนไดเป็นคนนำทางครับใช้แว่นพิเศษใช่ไหม
เมื่อกี้ทางออกเราอยู่ตรงนี้ครับ
ใช้แว่นพิเศษเหรอ
เส้นกันตรงนี้เถอะ
จะไปแล้วใช่ไหมครับนู่นครับเป้าหมายเราไปข้างหน้านู่นอีกไกลเลยนะครับ ไปเดี๋ยวไปสวนสนุกกันต่อครับ นี่ครับถึงจุดให้อาหารสัตว์แล้วครับสัตว์ตัวเล็กตัวน้อย ส่วนใดไม่ยอมเข้า โดมน้ำตก เดี๋ยวบอกกลัวมาหา สัตว์กระต่ายครับ โอ้โห เต็มไปหมดเลย
ไปดูฝั่งโน้นไหมคะไปดูตรงที่
มันจะไปดูใกล้ๆไหมวิ่งมาแล้วโอ้ยนี่มันเฉาก๊วยเปล่า ไม่ใช่เหรอ
ไปดูฝั่งที่เขากินไหม
ดูสิเดี๋ยวไปให้ไหม มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ ดูสิ เราจะให้ไหมอ่ะเราหยิบผักตรงนี้ครับ ดูสิ โอ้ยมารุมกินผักเซนไดเต็มเลย ดูสิ โอ้โหมารุมกินอีกแล้ว กระดึบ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  จึ๊บ เดี๋ยวมันให้ไม่ทันลูกใจเย็นๆมันกินไม่ทัน นู่นตัวขาวนู่นแสดงให้ตัวขาวนู่นสิ
นุ่มจัง
ดูสิกินมันตัวนู่นตัวนู้นตัวนู้นแสดงให้ตัวนู้น
ตรงนั้นเขาไม่มีของกินเลยครับ
แสดงไปให้สิหนึ่งแผ่น ไปไกลๆหน่อยไปนู่นนู่นนู่นทางนู้นทางนู้นไปอีกไปอีก ตัวนู้นไม่เข้าพวกไม่มีเพื่อนเห็นไหมก้มดูสิ โน่นแหละ นั่นไงตัวนี้ได้กินกับเขาแล้วแสดงมาให้อีกไหม
มันกินใหญ่เลยเหรอ
ใช่มันกินใหญ่เลย โอ้ยมาให้ตัวนี้แล้ว ใช่ครับ มันกินกันใหญ่เลยนะ โอ้เบาๆลูกเบาๆ
มันกินเลยเหรอ
ใช่มันกินกันใหญ่เลย
กันเหรอ
ใช่ โอ้มีห่านด้วยนะครับนู่นครับห่านเสียงดังเลย มีครอบครัวหนึ่งเขากำลังเอาให้คือโอ้โห ดีใจกันใหญ่ครับ นี่ครับนุ่มๆเลยครับตุ๊กตา จิ้วไปแล้วครับ ทำไมขนมัน แปลกๆอ้าว จะอยู่บนหลังตัวนี้ได้ไงครับเนี่ย
กินกันใหญ่เลย
กินกันใหญ่เลยตัวขาวนั้นไปไหนแล้วเนี่ยเอามานี่แล้วพี่ใหญ่พี่เบิ้ม มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
ลูกกัดใหญ่เหรอ
ใช่ เฮ้ยโอ้โห ใช่ เป็นได ย้ายมาดูกวางต่อนะครับ เมื่อกี้ให้อาหารกระต่ายเสร็จแล้ว โอ้โหดูเขาทำกรงใหม่นะครับ โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยครับกินดีสมบูรณ์ โอ้โหไม่ธรรมดา อ้วนมากเลยครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับ อันใดจะให้นะจุดให้อาหารอยู่ตรงนู้นครับป้ายบอกเป็นจุดให้อาหาร อันใดนำไปละ เดินไปด้วยความมั่นใจไม่กลัวครับ ว้าว ตัวใดไม่กลัวตัวใดสู้ตายครับใช่ไหมครับ ดูสิโอ้นกกระจอกเทศก็มา โน่นนะครับนกกระจอกเทศเดินมาครับตึ้งนองตึ้งนองตึ้งนอง
มา
มาหาเซนไดแล้วครับตัวนี้ตัวโตมากเลยครับ มาแล้ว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  เลยให้อาหารกวางทางนี้ไป
เซนไดถอยหลังไป2 ก้าว3
เซนไดกลัวตัวนี้เหรอ เซนไดกลัวตัวนกกระจอกเทศเหรอให้ไหม ไม่ให้เอาไปให้กวางไปให้กวางทางซ้ายนี่ทางซ้าย ไปทางซ้ายนี่
ตรงนี้ครับ
เดี๋ยวยื่นให้กวางนะ
กลางไม่กลัว
ไปให้กวางไป ยื่นให้ตรงกรงเหล็ก ยื่นมาสิเอาไปยื่นให้มันนะ มันก็ตกเลยครับโยนไปงั้นนะ ให้ไหม
ไม่กลัวนี่เซนไดทำอย่างนี้
คือให้แม่ให้ดูเป็นตัวอย่าง
นี่อย่างนี้ก็จับอย่างนี้นะ
นี่แม่ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง เห็นไหมมันก็จะดึงไปเลยฟึบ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  อ่ะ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  เห็นไหมฮะ
นี่ไง
เรายื่นให้ดูยื่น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 ให้มันดู ยื่นให้เขากินอ้าว เอายาวๆให้เซนไดก่อน จะได้หาอันยาวๆสิ เออนี่แหละอันยาวๆยื่นให้เขากินก่อน นั่นแหละนั่นแหละปึ๊บ ยังไงนี่ยังไงได้ไหม เออลิ้นมาแล้วลิ้นมาแล้ว กินได้แล้วโอ้โห
กลัวกลัว เซนไดถือตรงนี้แล้วยื่นให้เขาครับทีละอัน
นี่ดูวิธีพ่อจะให้นี่ให้พ่อจะให้ดู
นี่ไงได้แล้ว
อุ้ย
อุ้ย
เขากินหมดเลยเหรอ
ตื่นเต้นเลย ใช่ นี่นะครับ เป็นไดให้อุ้ยนี่ไงได้แล้วเห็นไหม
เออได้แล้ว
กัดเลยเหรอ
ใช่ให้ได้แล้วใช่ไหม
เคี้ยวอย่างใหญ่
เคี้ยวเร็วเลยใช่ไหมอ่ะแสดงให้สิ เอาตัวนี้สิแสดงให้แล้ว อีกหน่อยนึงอีกนิดนึงยื่นให้ใกล้ๆนิดนึง ใกล้นิดนึงเออนั่นแหละใกล้นิดนึงโอ้โหรูนิดเดียวก็เอาไปให้ได้ ไปปล่อยเลย โอ้โ
แน่ได้
กัด
ห
กัดกัดเลยเหรอ
แล้วเห็นไหม
สำเร็จแล้วครับสำเร็จแล้ว
มันกัดใหญ่ไหม
ใช่มันกัดเยอะเลยเดี๋ยวให้แม่ให้ไปให้กระจอกโทษ
ไม่เดินเดินไปก่อน
อ่ะเสร็จแล้วเนี่ย
เป็นไงดูตัวนี้
เอาละครับ กินเร็วครับกินเร็วเลยครับ อ่ะกิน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  ฉันได้ให้อีกไหม
ให้
ยืนให้เขาสิ ยืนใกล้ๆไปใกล้ๆหน่อยไม่ต้องกลัวมันไม่กัดหรอก นั่นแหละให้เอาปล่อยมือโอ้โห
กินอย่างไก่เลยแหละ
ภารกิจสำเร็จไหมครับ
กินอย่างอร่อยอร่อยเลย
ใช่ภารกิจสำเร็จไหมครับ
สำเร็จ
สำเร็จใช่ไหมครับ
เก็บกลับเลยอ่ะ
กลับ แม่ไปให้ตัวนกกระจอกเทศนู่นนะครับ
กินกับ
ใช่ใช่งับ
กับ ไอตัวนี้บ้าง
ให้ตัวนี้
ยังไม่อิ่มเลย
โอเคครับหลังจากที่ให้ อาหารสัตว์มาแล้วก็มาเล่นที่ลานนะครับ เซนไดจะวิ่งขึ้นได้ไหม ขึ้นได้หรือเปล่า เล่นสไลเดอร์ไม่ได้นะครับเซนไดกลัวครับ ตอนนี้หันมาเล่นชิงช้าละ ดันดันดันลูกดัน <laughs> มันดุนอีกแล้วเนี่ยคนที่ไหนมาดุนเนี่ยฮะ ดูพี่บีมเยอะเกินมันเป็นดุนไปแล้วเนี่ยฮะ เอาละครับจะได้ยกขาขึ้นสิ จะได้ยกขาขึ้นจะได้ยกขาขึ้นสิเดี๋ยวให้แม่ดัน ยกขาด้วยต้องยกขาตรงๆ มันเตี้ยไปหรอกไม่ได้ต้องรอเล่นที่พี่เขาหน่อยมันสูงหน่อย มาขึ้นมาเร็ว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 พ่อเราแล้ว พ่อเราเร็ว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 ขึ้นมา กล้าหน่อยกล้าหน่อยเร็ว ขึ้นมาจะทำได้เปล่า เอาละครับ เสร็จได้ลงมาก่อนแม่เลยแต่เทสดูก่อนดิ แม่เล่นไม่ได้เป็นของเด็กลูก เอาลงมาเลย แม่รอตรงนู้นแม่จะรอตรงนู้นแม่รอข้างล่างมาครับหนึ่งสองหุบขาหุบขาหุบขา หุบขาสิ ฟิว ฟิว เห็นไหม มาครับมาครับเดี๋ยวดูครับ โหนโหนโหนดูจะต้องช่องไหนครับช่องนี้แล้วนะครับ หุบขากอดอกนะครับหุบขาแล้วกอดอกครับ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว สนุกดีไปอีกรอบนึงเร็ว ไปอีกป่ะ ไปวิ่งมาอีกรอบนึง มีอะไรมาชะล่าใจ เอาละครับนี่เป็นฐานทดสอบกำลังใจนะครับ อยู่ว่าเซนไดจะมาได้หรือเปล่าครับ เอามีล่วงแน่ๆครับดูทรงแล้วนะครับ เป็นด่านทดสอบกำลังใจครับ ค่อยๆครับค่อยๆครับโอ้โห นี่มันยิ่งกว่าวิชาลูกเสือนะครับ ได้เปล่าได้เปล่าดูสิครับ เฮ้ยได้เปล่าเฮ้ย เฮ้ยได้เปล่าได้เปล่า
จริง
ได้ไหมอุ้ยเฮ้ยลุ้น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 โอ้โห ได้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 
เล็กจริง
ใช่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  นี่นะครับก็จะเป็นบรรยากาศในสวนทวีชล ก็จะมีจักรยานให้เช่ามาปั่น แล้วก็ปั่นไปเรื่อยๆครับเซนไดนำหน้าไปนู่นแล้วครับ ไกลเลย ไกลมากเลยเอาอะไรไงอะไรไงอะไรไงหันมามอง <laughs> ไกลเลย ไกลมากๆมาฤดูฝนนี่ก็จะเขียวชอุ่มเลยครับไม่แห้งแล้ง ดูสบายตา ปั่นวนมาเรื่อยๆนะก็จะเจอที่เลี้ยงกวาง ตรง น่าจะเป็นมุมของเขามุมของสวนทวีชลครับขอบชายแดนเขาครับ อ่ะมีพี่แมวตัวน้อยๆเป็นแมว แมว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 ครับผม จอดครับเซนายจอดเปล่า เฮ้ยมีกระต่ายด้วย กระต่ายน้อยๆก็มีนะครับ ได้ลงไหมครับ
ยังเหนื่อย
อ้าวแม่เหนื่อย <laughs> จะได้เหนื่อยไหมครับ <laughs> โง่มีเวลา เอาเวลามันไม่เหนื่อยนะครับ โอ้โหไม่เหนื่อยสักนิดเลยนะครับไปครับไปดูให้อาหารต่ายกันครับผม มาแล้วครับกวางดาวมากินผักเซนไดแล้วครับเอ้าหยิบให้เขาดีๆลูก หยิบดีๆ เห็นไหม นี่กวางดาวนะจ๊ะสวัสดีจ้าฉันชื่อกวางดาวไม่ใช่สิฉันเป็นกวางดาว เดี๋ยวสิ กินเปล่าเราอะ
ทำไมมาตัวเดียวอ่ะ
รับแขกเป็นอยู่ตัวเดียวนะ
เพื่อนไปไหน
นู่นวิ่งมันแล้วทุกก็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 
เพื่อนไปไหนหมด
รับแขกเป็นอยู่ตัวเดียวเอายังไงจะได้ให้กลับด้านเหรอ เอาให้มันสุดๆสิดูให้เขาคาบก่อนแล้วค่อยปล่อยเอาใหม่ ให้เขาคาบก่อน อันนี้เขากินไม่ค่อยเก่งเหมือนที่นู่นนะ อ่ะ ไม่ค่อยกินจุเท่าไหร่เนี่ยเราเนี่ยอ้าว ไม่อร่อยเหรอ อ่ะมากินนี่มากินตรงนี้ไหม ขอบคุณมากเลยครับเจนไดอ่ะไม่กิน กินเปล่าไม่ชอบ
ปาก
ไม่ชอบนะครับเอาไม่ชอบก็ทิ้งตรงนั้นนะครับผม แม่
หินเหรอ
ส่วนด้านหลังนี้ไม่ค่อยได้รับแขกนะครับไม่ค่อยคุ้นเคยกันเท่าไหร่ เซนไดก็พยายามให้อยู่นะครับ นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไงเนี่ยไม่ต้องตกใจครับมันไม่กัดเซนไดหรอกครับ เอ้าดูแล้วเหรอ จะได้กินไหมเนี่ย ฉันหิวแล้วนะเซนไดรีบๆให้ฉันหน่อยโอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับ ใช่ เรียบร้อยนะครับผม มาถึงฐานเรือปั่นแล้วครับ ฐานเรือปั่นนะครับเซนไดมาถึงฐานเรือปั่น เป็นยังไงครับมาดูสิครับโอ้โห เซนไดจะปั่นได้ไหมครับ นะครับ จะปั่นได้หรือเปล่า เฮ้ยกัดทำไม เดี๋ยวเขาเอาให้ เล็บฉีกเหรอ นี่เอาไง เดี๋ยวพาดูกันเป็นได เตรียมตัวจะเล่นเรือปั่นนะครับ ก่อนที่จะเล่นเราต้องโทรไปเบอร์นี้ก่อนนะครับเพราะไม่มีเจ้าหน้าที่ประจำ ติดต่อไปแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่มาดูแลมาปล่อยเรือให้นะครับ นู่นนะครับ แต่ว่าเราต้องไปซื้อตั๋วตรงทางเข้าเลยนะครับเวลาเราไปซื้อเรือปั่นเราจะเข้ามาเล่นเรือปั่น ทางเข้าด้านหน้านู่นด้านหน้าด้านหน้าทางนู้นนะครับ ใช่ไหมครับเซนไดเตรียมพร้อมเดี๋ยวเรารอแม่นะ เซนไดจะปั่นไหม เดี๋ยวเราจะได้ปั่นเรือสีฟ้านี่นะครับ ลำนี้เลยเขาบอกว่าเตรียมพร้อมเรือสีฟ้าลำนี้ใช่ เราก็จะปั่นรอบๆสระนู่นเลยนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ นี่ครับใส่เสื้อชูชีพเรียบร้อยนะครับเพื่อความปลอดภัย ก่อนทุกคนจะลงต้องใส่ชูชีพนะครับ ที่เจ้าหน้าที่เขา safety ครับ นี่เป็นไงเดี๋ยวไหมครับหันให้พ่อสิ โอ้โหเท่เลยครับแล้วอย่าตกน้ำนะครับเดี๋ยว ระวังเดินระวังนะครับ เท่เลยครับโอ้โห อันนี้เซนไดอยู่กลางเรือเป็ดนะครับ ใช่ไหมครับเซนได ดูถ่ายใกล้ครับไม่ได้กลัวมือถือจะตกน้ำ เตรียมจะไปแล้วครับกับท่าเรือครับผม เดี๋ยวถึงท่าเรือเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับตอนนี้เซนไดปั่นเรือเป็ดก่อนอุ้ย
อุ้ย
ต้องบังคับด้วยครับ ไม่ได้แล้วครับต้องนี่กันครับปิดกล้องก่อนครับเดี๋ยวโทรศัพท์ตกน้ำครับ นี่ครับบรรยากาศเรือปั่นเซนไดมีเพื่อนมาปั่นแล้วครับ มีสมาชิกมาเพิ่มอีก2ลำ
อีกสาม
3รวมเป็นเราด้วยใช่ไหมครับ เพราะว่าเราเป็นคนนำร่องนะครับตอนนี้มีคนมาปั่นด้วยแล้วครับ นู่นไปนู่นนะครับ เซนไดก็จะเข้าฝั่งแล้วนะครับ เหนื่อยยัง ยัง พ่อเหนื่อยแล้วลูก
ไหนก็เหนื่อยอยู่เลย
เป็นกิจกรรมส่งท้ายนะครับ การให้อาหารปลาครับ นี่ครับถุงละ10 บาท เราจะดูปลานะครับ ตัวเบ้อเร่อเลยครับ จะได้ให้ไปสิ โยนไปสิ มันไม่ให้ทีละเม็ดได้ยังไงลูก มันก็แย่งไงสิครับปลาเยอะมากเลยแล้วก็เป็นให้ทีละเม็ดอ่ะ
อันนี้มันเป็นลูกอมอ่ะ มันเป็นลูกอม
เป็นลูกอมเหรอ สระเขากว้างใหญ่นะครับโอ้โห มันอาหารปลาให้ทีละเม็ด เราจะได้กินได้ทั่วถึงหรือเปล่า
ลูกอมเยอะแยะเลย
ลูกอมใหญ่ๆเหรอ ใช่ไหม ให้ทีละเม็ด2 เม็ดครับเมื่อไหร่มันจะหมดแล้วครับ กิจกรรมสุดท้ายก่อนกลับนะครับ